และกับวิธีการที่จะทำ ผมบอกกับพี่น้องว่าจั่งซี้ ในส่วนของเราจะพูดคุยเรื่องไลฟ์สดนะครับ จริงๆแล้วคำว่างดไลฟ์สดหรือ เป็นการโปรโมท ทุกคนทุกช่องมันกับโปรโมทได้ เฮ็ดได้ตามความเหมาะสมเราจะไม่อึกกระทึกครึกโครมแบบไหน ผมว่าจะทำแบบเป็นกลุ่มของเรา กลุ่มพี่น้องที่เป็น FC แฟนคลับของเราโดยเฉพาะเราจะไม่เปิด แชร์ออกไปแบบสาธารณะ นะครับเพื่อป้องกันดราม่า เราเอาแต่กลุ่มเราแต่เราจะมีกิจกรรมของเรา นะครับตามความเหมาะสมพี่น้องสีว่าจังไดไลฟ์สดได้ในกลุ่มของเรานะครับในวันที่26แล้วก็วันที่29จังซี่ สมมติว่าพี่น้อง FC แฟนคลับอยากเข้ามาเบิ่งเด้อ นะครับก็เชิญชวน ทั้งสองไลฟ์นะครับพรุ่งนี้ก็ฟรี นะครับแล้วก็วันที่29ก็ฟรีนะครับ คือไลฟ์สดทั้ง ทุกช่องทาง ก็ฟรีหมดแต่คือเราจะไลฟ์สดเฉพาะกลุ่ม เราจะขอความร่วมมือทางด้านหน้าเวทีหรือด้านหลายๆพื้นที่ว่าห้าม อาจจะห้ามไลฟ์สดแบบให้พี่น้องในเบื้องแบบสดๆอาจจะอยู่ในช่วงนี้ นะครับฉะนั้นแล้วก็ ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุสุขคนทำความเข้าใจนำกันเด้อ